กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ กับผมนายชวริตบุตรช้าง ครูผู้สอนสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ในวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอ หัวข้อวิจัยในชั้นเรียนที่ชื่อว่าการใช้ชุดฝึกการพูด นำเที่ยวแบบบูรณาการในรายวิชามัคคุเทศก์ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง คณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ขอเชิญรับฟัง หัวข้อวิจัยครับผม ครับผมสำหรับที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผู้ทำวิจัยเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญครับผมในเรื่องของการพูดครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดอาชีพอะไรนะครับ ก็ต้องใช้ทักษะการพูดในการสื่อสารมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เข้าใจได้อย่างเร็วนะครับ ดังนั้นการพูดเนี่ยจึงต้องอ่า จะทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องอาศัยหลักวิชาการพูดรวมถึงการฝึกฝนนะครับ การให้ความสำคัญในการพูดต่อหน้าสาธารณะนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งในสายบริการหรือว่าสายงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวครับ ในอนาคตเนี่ยผู้ที่สนใจหรือว่าอยากจะประกอบวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับมัคคุเทศก์นะครับ ก็จะสามารถมีทักษะตรงนี้นำไปใช้ได้ในอนาคตนะครับ จากปัญหานะครับที่พบในการเรียนการสอนรายวิชามัคคุเทศก์นะครับ ก็คือการที่นักศึกษาเนี่ยขาดทักษะในการพูด ใน ที่สาธารณะครับ จึงทำให้ขาดความมั่นใจในตนเองเมื่อพูดหรือว่าที่จะต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียนนั่นเองครับ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับผมก็สามารถที่จะฝึกฝนนะครับ ได้ไม่ยากครับผมโดยการใช้การฝึกการพูดในที่สาธารณะนั่นเองครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็นสองข้อด้วยกันนั่นก็คือเพื่อพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ โดยใช้ชุดฝึก การพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการในรายวิชามัคคุเทศก์ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง คณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยี พายัพและบริหารธุรกิจนะครับ และข้อที่สองก็เป็นการศึกษาความพึงพอใจของผู้ที่เรียนนะครับ ต่อการใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการในรายวิชานี้นั่นเองครับ กรอบแนวกรอบแนวคิดนะครับในครั้งนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นตัวแปรต้นก็คือการใช้ชุดฝึกการพูดเพื่อพัฒนาทักษะการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการครับผม และตัวแปรตามที่ได้มาจะพูดถึงเรื่องของทักษะการพูดในที่สาธารณะ รวมถึงความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการเรียนการสอนโดยใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการครับผม ประชากรที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ ผู้วิจัยก็ ใช้เป็นนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองคณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยววิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนครับผม ซึ่งเครื่องมือในการใช้ในครั้งนี้นะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนั่นก็คือชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการในรายวิชามัคคุเทศก์นะครับแล้วก็จะมีแบบสังเกตทักษะการพูดในที่สาธารณะ โดยใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการนะครับรวมถึงแบบประเมินนะครับความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการเรียนการสอน ในการใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการครับผม จากการวิเคราะห์ข้อมูลครับก็จะวัดจากแบบประเมินการสังเกตครับรวมถึงการในเรื่องของการพัฒนาทักษะการพูดโดยใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการก่อนเรียนและหลังเรียนและนำมา นำผลมาเปรียบเทียบเป็นค่าสถิตินะครับร้อยละค่าเฉลี่ย คณิตนั่นเองครับผมในค่าของ T-test นะครับแล้วก็วิเคราะห์เกณฑ์คะแนนเป็นร้อยละที่ได้จากการสังเกตพฤติกรรมการพูดหน้าชั้นเรียนครับผม ซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากตารางที่หนึ่งนะครับจะเปรียบเป็นตารางที่เปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยทักษะการพูดนำเที่ยวของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สองนะครับห้อง ที จี สองศูนย์หนึ่ง สาขาการท่องเที่ยวคณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยววิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจนะครับก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับก่อนเรียนเนี่ยก็จะ จะพบได้ว่ามีค่าเฉลี่ย เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง นะครับหลังเรียนก็จะมีการขยับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ และผลการวิเคราะห์นะครับในตารางที่สองจะเป็นการ เป็นการวิเคราะห์ความพึงพอใจนะครับสำหรับผู้ที่เรียนนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ระดับดีมากนะครับ ซึ่งผลการวิจัยนะครับก็จะสรุปได้ว่าการพัฒนาทักษะการพูดนำเที่ยวโดยใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการในรายวิชามัคคุเทศก์เนี่ยพบว่าระดับทักษะการพูดนำเที่ยวของนักศึกษาที่ใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวนะครับผมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง นะครับระดับทักษะการพูดนำเที่ยวของนักศึกษาหลังจากใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เมื่อทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยก็จะพบว่าระดับพฤติกรรมของนักศึกษาหลังจากที่ใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยสูงกว่า ก่อนเรียนนะครับอย่างมีนัยสำคัญอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับผมและก็ในเรื่องของความพึงพอใจนะครับ จากการทำการวิจัยเนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ย พัฒนาความสามารถในด้านการพูดนะครับก็มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนนะครับโดยใช้ชุดฝึกการพูดนำเที่ยวแบบบูรณาการซึ่งจะมีจะมีค่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง ครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพการดำเนิน กิจกรรมนะครับในการดำเนินงานวิจัยนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่การพูดถึงเป้าหมายถึงวัตถุประสงค์ต่างๆแล้วก็พูดถึงความสำคัญนะครับในการเรียนการสอนนะครับจนถึงการเก็บคะแนนครับผมในการพูดนำเที่ยวนั่นเองครับ สำหรับผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ